สวัสดีเจ้าวันนี้ฉันก็จะพาพวกแกมากินก๋วยเตี๋ยววังชะโอนเนาะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่จะเส้นเล็กนะจ๊ะจะบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากเลยอยู่ทางลงโรตัสเนาะนี่จ้ะฉันก็ชิมก่อนเนาะชิมเนื้อเขาก่อนเนาะนี่จะบอกอือหือแกเอ้ยเนื้อนุ่มมากเลยเดี๋ยวฉันชิมน้ำก่อนเด้อ จะบอกเลยว่าน้ำเขาเนี่ยคนถ้าคนแบบไม่กินเผ็ดกินอะไรก็ไม่ต้องปรุงเลยจ้ะแบบว่าพอดีเลยอ่ะฉันก็จะปรุงสักนิดเนาะนี่ใส่พริกเนาะฉันเพิ่มชอบความเผ็ดเนาะ เดี๋ยวฉันก็ ใส่น้ำส้มนิดนึงเนาะนี่พริกแต่ที่ฉันใส่ไปเนาะนิดเดียวจ้ะเพราะว่ามันก็รสจัดจ้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงใส่แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปเนาะมาจ้ะเดี๋ยวมากินกันเลยเนาะนี่อันนี้เป็นเส้นใหญ่จะฉันกินสองชามเนาะ เป็นเส้นใหญ่เนื้อจ้ะสองชามก็ร้อยเดียวแกเอ้ยบอกอย่างเยอะนี่จ้ะฉันก็โตยไปเลยเนาะจะบอกว่าแซ่บมากแกเอ้ยแกลองมากินกันด้วยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยววังชะโอนอยู่ทางลงโลตัสด่านเกวียนเนาะก็ฝากไว้ด้วยจ้ะนี่ฉันมาประมาณสี่สี่ทุ่มเนาะเขาจะบอกเมดแล้วจ้ะก็ลูกชิ้นเขาก็ signature เลยจ้ะแบบว่า ไม่ทันเนาะเขาก็ใส่เนื้อใส่สบายนางให้เพิ่มเนาะนี่จ้ะแกดูจ้ะก๋วยเตี๋ยววังชะโอนนะจ้ะฉันก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ะเด้อนี่จ้ะก๋วยเตี๋ยววังชะโอนเนาะก็เป็นตำนานของเขาอยู่แล้ว